คนที่เขาสอบ IELTS ครั้งแรก แล้วได้ band เจ็ด เจ็ดจุดห้า band แปด เพราะพื้นฐานภาษาอังกฤษของเขาดี เขาเรียนมาเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้ บางคนเรียนอินเตอร์มา บางคนโตเมืองนอกมา หรือบางคนเรียนหลักสูตรไทยนี่แหละ แต่ว่าหมกมุ่นคลุกคลีอยู่แต่กับภาษาอังกฤษทั้งวันทั้งคืน อ่านบทความดูพอดแคสต์แล้วเขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาจะสอบ เขาทำเพราะว่าเขาชอบเขาอิน แล้วเราที่ภาษาอังกฤษอ่อน กริยา สาม ช่องก็ไม่ได้ ออกเสียงก็ถูกบ้างผิดบ้างนะครับ แล้วก็ฟอร์มประโยคยังไม่ค่อยคล่องพูดจา ยังไม่เป็นประโยคที่สมบูรณ์เลย ยังไม่เป็น full sentences เลยนะครับ ไปดูรีวิวเหล่านี้แล้วก็คิดว่าเนี่ยเดี๋ยวฉันไปสอบครั้งแรก ฉันก็จะทำได้เหมือนกัน บอกเลยนะครับว่ามันอาจจะยากอ่ะนักเรียนจะไม่เห็นด้วยกับครูจะมาว่าครูก็ได้นะ ว่าแบบเออทำไมถึงต้องมาพูดจาให้ไม่ให้กำลังใจอะไรแบบนี้ คือจริงๆเนี่ยไม่ได้จะบั่นทอนอะไรเลย จะพูดให้ฟังว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ย IELTS มันเป็นข้อสอบทักษะ มันไม่ใช่อะไรที่แบบมานั่งท่อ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 งจำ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 โต้รุ่งแล้วก็ไปสอบแล้วมันจะผ่าน โอเคใน part reading ใน part listening ที่มันเป็น input หรือเป็น skill เป็นทักษะเข้าเนี่ยนะฮะ มันก็อาจจะฟลุกได้นะอ่ะแต่ writing กับ speaking นักเรียนครับ เข้าไปสอบเนี่ยท่องไปไปพูด ไปเขียนเนี่ยกรรมการเขาดูออกนะครับ มันไม่มีหรอกมานั่งโต้รุ่งมานั่งติวเยอะๆเยอะๆนะครับเอ่อวันละ ห้า ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงทำอยู่ สาม วันไปสอบ แล้วคะแนน speaking คะแนน writing มันจะขึ้น มันต้องเป็นการฝึกฝนที่ต้องรู้วิธีการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ใช้คำศัพท์ ใช้โครงสร้างให้เหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรายังอ่อนภาษาอังกฤษมากแบบช่วยตัวเองไม่ได้นะครับ ไม่สามารถสื่อสารขั้นพื้นฐานได้ หรือไปอ่านข่าวไปดูทวิตเตอร์หรือว่าไปอ่านอะไรที่เป็นภาษาอังกฤษง่ายๆตามโซเชียลมีเดียแล้วไม่รู้ว่าเขากำลังพูดถึงอะไร อย่าพึ่งไปทำตามคนที่เขาเก่งอยู่แล้วแล้วเขาไปสอบนะครับ เพราะเขาแค่ดูว่าข้อสอบออกอะไรเขาไปสอบ สอบข้อสอบอะไรไม่ว่าจะเป็น IELTS TOEFL TOEIC เนี่ย คนเหล่านี้เขาทำได้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นครูพี่แคนแนะนำให้นักเรียนปรับพื้นฐานฝึกพื้นฐานภาษาอังกฤษง่ายๆก่อน พัฒนาทักษะขึ้นไปแล้วค่อยไปติว IELTS แล้วก็ไปสอบ IELTS แบบนี้จะทำให้ มันเป็นไปได้มากกว่าการที่มาอ่าน สองสาม วันแล้วก็ไปสอบนะฮะครูพี่แคนมีคอร์ส English First Steps เป็นคอร์สที่จะสอน หนึ่ง เลย สิบห้า โครงสร้างภาษาอังกฤษแรกที่คนเรียนภาษาอังกฤษมือใหม่ควรรู้นะครับ ไม่สอนอะไรที่มันยากๆซับซ้อนหูดับ ไม่สอน สิบสอง tense ให้ครบ แล้วก็มี passive active อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ค่อยจำเป็นสำหรับมือใหม่ สอง ก็คือเป็นเรื่องของคำศัพท์ สี่สิบสี่ คำที่รู้แล้วสามารถพูดงูงูปลาปลาได้ เราจะไม่มาแตกศัพท์แบบโอ้โหจดทีวันละ สิบสาม หน้าไม่เอา อันนั้นสำหรับเด็กที่เขาเก่งแล้วนะครับ เด็กที่เขาเก่งแล้วเขาเรียนได้ ถ้าเราเป็นมือใหม่ อัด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 ไปเยอะๆ รับไม่ไหว แล้วก็ทำไม่เป็นแล้วก็ท้อ คราวนี้ที่สำคัญคืออะไร นักเรียนจะต้องพูดเป็น ครูพี่แคนก็จะมีการ์ตูนให้นักเรียนฝึกดูนะฮะ แล้วก็ฟังเสียงนะฮะ แล้วก็มีบทเรียนที่ฝึกพูดตาม อันนี้ครูพี่แคนไปดึงมาจากหลักสูตรของต่างประเทศนะครับ ก็ไปเห็นคอร์สออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จของเมืองนอกหลายๆคอร์สเขาทำแบบนี้กันนะครับ ครูพี่แคนก็เอามาเป็นโมเดล แต่ว่านักเรียนไม่จำเป็นต้องเรียนกับครูพี่แคนก็ได้นะ ลองไปหาดูก็ได้ เต็มไปหมดเลยนะฮะ แต่ว่าคอร์สเหล่านั้นจะไม่ได้มีแปลเป็นภาษาไทย คอร์สของครูพี่แคนเนี่ย English First Steps ของเรา ครูพี่แคนจะแปลเป็นภาษาไทยให้ แล้วก็มีการอธิบายคำศัพท์ แล้วก็อธิบายไวยากรณ์ให้เราฟังแบบง่ายๆนะฮะ ไม่มีการแบบสอนแบบเจาะลึกแบบระดับสูง ไอ้ระดับสูงเนี่ยให้เด็กเก่งเขาเรียน ของพวกเราเนี่ยยังเรียนไม่ได้นะครับ ถ้าเราแบบยังงูงูปลาปลาอยู่ยังเรียนไม่ได้นะฮะ เรียนแบบนี้ไปก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ เอ่อ ทั้งหมดเนี้ยที่เป็นแบบฝึกฟังแล้วก็ฝึกพูดตามแล้วก็เอ่อทำความเข้าใจภาษาอังกฤษจากการ์ตูนเนี่ยนะฮะ จะมีทั้งหมด สี่สิบห้า บทเรียน สี่สิบห้า บทเรียนนักเรียนอาจจะบอกโอ้ครูเยอะจังเลยนะครับ นักเรียนครับ ถ้านักเรียนอ่ะ ไม่เคยเจอภาษาอังกฤษเลย แล้วก็ไม่ค่อยได้นะฮะ สี่สิบห้า บทเรียนไม่เยอะนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าติวแบบรีบๆรีบๆปรับพื้นฐาน ยี่สิบ ชั่วโมง สิบห้า ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แล้วไปเรียน IELTS แล้วคุณก็ไม่เข้าใจ แล้วคุณก็มาบอกครูว่า ครูเรียนไม่รู้เรื่อง ตามเพื่อนไม่ทัน พอครูตรวจ writing ครูพาซ้อม speaking ครูก็เหนื่อย เพราะว่านักเรียนพื้นฐานไม่ดี เพราะฉะนั้นใครที่คิดว่าโอเคต้องใช้ IELTS แล้วรู้ตัวแล้ว ว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะ เราจะต้องทำอะไรบางอย่างกับภาษาอังกฤษของเรา แล้วเราเนี่ยไม่สามารถที่จะอ่านหนังสือภาษาอังกฤษพื้นฐานด้วยตัวเองได้ คือคนที่อ่านได้ก็คือจบนะฮะ แต่ถ้าอ่านไม่ได้แล้วสนใจอยากเรียนกับครูพี่แคนนะครับ ไปที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ